เงี้ยว เงี้ยว กินกันนิ่งเลยนะ <laughs> ไม่สนใจเลย ทีเนี้ย ชอบอะสิชอบอะสิ เออ ชอบขนมปลาเส้น ของก็ดีจริงนะเนี่ย โอเคครับ ถ้าชอบใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มี เวลามาให้ขนมน้องเหมียวแบบนี้อีกนะครับ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ได้นะครับ อยากจะให้ขนมอะไร มาลองให้แมวกินนะครับ อันนี้ก็บอกไม่ได้นะ ว่าเป็นของยี่ห้ออะไร ปลาเส้นนะครับ <laughs> ห่อละ20 บาทนะครับ โอเคนะครับ ก็เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะ แต่แมวผมชอบจริงๆแหละ กินได้ทุกรสครับ จะ original ยันรสเผ็ด กินได้หมด <laughs> ไม่เลือกครับ โอเคครับ จากกันแค่นี้เลย บ๊ายบาย เมียว <laughs> เอาละครับ